สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ ยี่สิบห้า เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมวันนี้นี่มีเรื่องราวหลักๆนะครับ ก็คือเรื่องการหาผู้เข้าร่วมแมตช์ของ Money in the Bank นะครับแล้วก็เรื่องราวที่สานต่อนะครับจาก Hell in the Cell ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเซมิเซนเควินโอเว่นนะครับว่าเซมิเซนเนี่ยชนะแล้วแล้วจะยังไงต่อนะครับหรือว่าโรมันเรนที่ไม่ได้เข้าร่วม Hell in the Cell ในปีนี้นะครับผมเอาล่ะเรามาเริ่มรายการหลักกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เปิดรายการมาด้วยจิมมี่อูโซครับพูดคุยอยู่กับโรมันเรนส์โรมันเรนบอกว่าน้องชายนายอยู่ไหนจิมมี่บอกว่าเขาจะไม่มาที่นี่ในคืนนี้แต่ฟังนะฉันโทรหาเขาเป็นร้อยสายและในที่สุดเขาก็รับโทรศัพท์ฉันแต่เขาบอกว่าเขาจะไม่มาคืนนี้โรมันเรนบอกว่าฉันลากเขาขึ้นมาจากอูโซให้กลายเป็น main event ให้กลายเป็นมือขวาของฉันแล้วตอนนี้เขาไม่มาทำงานเนี่ยนะจิมมี่อูโซบอกว่าฉันเข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่มาที่นี่แต่คืนนี้ฉันอยู่ที่นี่พวกฉันอยู่ที่นี่เพื่อนายเพื่อครอบครัวอย่างที่นายพยายามบอกมาตลอดฉันอยู่ที่นี่แล้วโรมันเรนก็เลยถามว่านายอยู่ที่นี่นายคิดว่านายจะทำได้อย่างที่น้องนายทำเหรอ นายจะบอกว่านายเป็นมือขวาของฉันอย่างนั้นเหรอ จิมมี่อูโซก็ลังเลนะครับแล้วก็บอกว่าไม่ได้ฉันไม่เหมือนกับน้องฉันฉันไม่ได้ทำได้ทุกอย่างโรมันเรนก็เลยยิงคำถามกลับไปอีกครั้งนะครับโรมันเรนถามว่าแล้วตอนนี้นายก็มาบอกฉันว่านายไม่สามารถทำสิ่งต่างๆได้เนี่ยนะเนื่องจากจิมมี่อูโซต้องการได้รับการยอมรับจากโรมันเรนนะครับเขาก็เลยบอกว่าฉันทำได้ฉันทำได้ทุกอย่างแบบที่น้องชายฉันทำและฉันจะพิสูจน์ให้ดูแต่ภาพมันที่หน้าเวทีนะครับเบียนก้าบีแลเปิดตัวออกมาเบียนก้าบอกว่านี่คือ Friday Night และพวกเรากำลังมุ่งสู่ Money in the Bank ในอีกไม่กี่สัปดาห์เราจะเดินหน้าไปหาพวกคุณทุกคนแบบ live show และในวันนี้เป็นการเฉลิมฉลองอีกครั้งที่ฉันสามารถเอาชนะเบลลี่ได้ตั้งแต่คืนนั้นเนี่ยฉันยังไม่ได้หยุดเฉลิมฉลองเลยฉันเอาชนะเธอได้ทั้งๆที่เธอโยนทุกอย่างใส่ฉันไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ไม้หมัดเข่าศอกทุกๆอย่างมันทำให้ฉันหยุดยิ้มไม่ได้เลยเพราะการเดินออกมาจาก Hell in the Cell พร้อมกับเข็มขัดเส้นนี้ การชนะครั้งนี้เนี่ยมาทำให้ฉันผ่านการบูลลี่ และเข็มขัดเส้นนี้คือหลักฐานของการเห็นคุณค่าของการเอาชนะ การบูลลี่และก้าวผ่านมันไป เซธโรลลินเปิดตัวออกมานะครับ เซธโรลลินบอกว่าใช่แล้ว นี่คือค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลอง SmackDown Women Champion เบียนก้าบีแล มันคือการเฉลิมฉลองของผู้ชนะในค่ำคืนวันอาทิตย์ ซึ่งความยอดเยี่ยมของเบียนก้าก็คือก็คือเบียนก้านั่นแหละ แต่ฉันคือคนที่คว้าความยิ่งใหญ่มาไว้ในมือ เพราะฉันสามารถเอาชนะเซซาโรได้ ฉันกดมันอย่างงดงามและหมดจด ต่างจากเบียนก้าที่ชนะแบบฟลุกๆ มันคือความจริงคือทุกคนบอกมาแบบนั้น แต่ช่างเถอะเรามาฉลองด้วยกันดีกว่า เบียนก้าบีแลก็บอกว่านายกำลังพูดอยู่กับใคร เพราะฉันจำได้ว่านายเนี่ยจะจับคู่กับเบลลี่คืนนี้ เบลลี่เปิดตัวออกมานะครับ เบลลี่บอกว่าเซตอย่าไปเสียเวลากับคนแบบนี้เลย รู้ไหมว่าตอนแรกเนี่ยฉันคิดว่าฉันจะออกมาแสดงความยินดีกับเธอนะเบียนก้า ที่เธอสามารถเอาชนะได้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่หลังจากที่ฉันได้ยินเธออวดและอวดและอวดอย่างเดียวเนี่ย ฉันว่าเธอเนี่ยไม่ใช่แชมป์ที่แฟนๆจะต้องการแล้วก็สมควรได้รับมัน เบียนก้าก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมหุบปากแล้วขึ้นมาบนเวทีเลย ฉันจะได้ทำให้เธอเห็นว่าฉันเนี่ยเป็นแชมป์แบบไหน เบียนก้าบีแลกับเบลลี่นะครับก็ขึ้นมาอัดกันก่อนที่เซซาโร่เนี่ยจะเปิดตัวออกมาอัดกับเซตอีกคนหนึ่ง เริ่มคู่แรกนะครับ เซซาโร่กับเบียนก้าบีแลนะครับเจอกับเซธโรลลินแล้วก็เบลลี่ คู่นี้สนุกดีนะครับคือสู้กันแบบไม่มีจังหวะพักเลย มีการ tag เข้า tag ออกตลอด แต่ด้วยความที่เป็น mixed tag ครับมันก็เลยดูวุ่นๆกันพอสมควร บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับคือถ้าฝั่งชาย tag ฝั่งหญิงเข้ามาเนี่ยอีกทีมนึงเนี่ยครับถึงแม้จะไม่ได้ tag แต่ฝั่งหญิงก็ต้องเข้ามาด้วย เพราะว่าในการสู้แบบ mixed tag team เนี่ยนะครับก็คือชายจะสู้กับชายหญิงจะสู้กับหญิงเท่านั้น จะไม่มีการผู้หญิงกับผู้ชายสู้กันนะครับผมเซตกับเบลลี่เนี่ยมี feel การปล้ำแบบป่วนๆมั่วๆหน่อยนะครับตาม character ของทั้งสองคน ซึ่งทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดูดีมีสีสัน ในด้านของเบียนก้าบีแลแล้วก็เซซาโร่เนี่ยก็ปล้ำแบบจอมพลังซึ่งทำได้ค่อนข้างดีนะครับแมตช์เนี่ยไม่แย่เลยถ้าพวกคุณดูพวกเขาสู้กันเป็นครั้งแรก แต่ข้อเสียของแมตช์นี้นะครับก็คือเราเห็นนักมวยปล้ำกลุ่มนี้สู้กันหลายครั้งตีกันหลายครั้ง ดังนั้นเราจะเห็นช็อตเดิมๆซ้ำๆ combo เดิมๆซ้ำๆตลอดเวลาพอมันเห็นบ่อยๆเข้าเนี่ยครับความสนุกของแมตช์ที่ออกมาดีมากๆเนี่ยก็ค่อยๆหายไปถือเป็นข้อเสียที่เกิดจากการ booking หรือว่าการประกบคู่ให้พวกเขาเนี่ยสู้กันซ้ำๆกันหลายสัปดาห์นะครับในตอนจบเนี่ยเบียนก้าบีแลจะใส่ เค โอ ดี นะครับแต่เซตเนี่ยเดินขึ้นมาชนทำให้เบลลี่เนี่ยหลุดออกมาก่อนจะเข่าใส่หน้าแล้วก็ใส่ The Road Plane กดนับสามไปแต่ภาพไปที่จิมมี่อูโซนะครับจิมมี่อูโซเข้ามาขอคำปรึกษาจากพอลเฮแมน พอลเฮแมนเลยให้คำแนะนำนะครับพอลเฮแมนบอกว่า ครอบครัวของนายเนี่ยต้องการหัวหน้าเผ่า ต้องการโรมันเรน และมือขวาของเขา แต่น้องชายของนายไม่โผล่มาที่นี่ไม่มาเป็นมือขวาของเขา เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่นั้น จะกลายเป็นของ main event จิมมี่อูโซ และข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุดคือ นายจะต้องเอาชนะแมตช์ในคืนนี้ให้ได้ ภาพตัดมาที่เซธโรลลินนะครับ หลังจากที่เอาชนะแล้วก็เดินมาหาอดัมเพียสกับสัญญาดีเวล เซธบอกว่าถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาสักที ที่ผมจะทำบางสิ่งบางอย่างให้กับพวกคุณทั้งสองคน และแฟนๆของ wwe ตอนนี้โรมันเรนกำลังตกแต่งตัวเขาด้วยแชมป์ Universal Champion และเขาจำเป็นจะต้องมีผู้ท้าชิงคนต่อไป และคุณกำลังมองผู้ท้าชิงคนนั้นอยู่ เอาอย่างนี้แล้วกัน ฉันจะเลิกทำตัวปัญญาอ่อนแล้วพูดคุยกับนายอย่างจริงจัง ฉันในตอนนี้พร้อมอย่างที่ไม่เคยพร้อมมาก่อน ทั้งสภาพร่างกาย เทคนิค สภาพอารมณ์ ฉันพร้อมถึงขีดสุดที่จะชิงแชมป์ และที่สำคัญที่สุด ไม่มีนักมวยปล้ำคนไหนในค่ายนี้อีกแล้ว ที่เหมาะสมไปมากกว่าฉัน อดัมเพียสก็เลยบอกว่าผมเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูดนะ แต่ผมไม่สามารถตัดสินใจเรื่องนี้ได้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมจะเสนอเรื่องนี้ขึ้นไปเพื่อให้เบื้องบนพิจารณา แต่ภาพมาที่คู่ที่สองนะครับ หาผู้เข้าร่วม Money in the Bank Big E เจอ Apollo Crews คู่นี้นะครับ สู้กันมาประมาณ แปด ล้านรอบก็ยังไม่ยอมจบสักที แต่ก็ยังถือว่าปล้ำได้สนุกอยู่นะครับ ถึงจะมีช็อตที่แบบ ซ้ำบ้างให้เราได้เห็นนะครับ คือบางช็อตเนี่ยเราเราสามารถที่จะเดาได้เลยว่าต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าก็มีบางช็อตครับที่ทั้งคู่เนี่ยเหมือนกับเรียนรู้เทคนิค ว่าเฮ้ยรอบที่แล้วเนี่ยฉันโดนท่านี้ไปรอบนี้เนี่ยไม่ยอมโดน มันมีการพัฒนาโผล่ออกมาให้เห็นบ้างนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็พยายามทำให้แมตช์ไม่น่าเบื่อ แต่สุดท้ายแล้ว เราก็อยากเห็นพวกนายสู้กับคนอื่นๆบ้าง <laughs> ตอนจบนะครับ อาร์ ซี เนี่ยโดนกรรมการไล่ออกไปนอกเวทีนะครับอพอลโลครูซเข้ามารวบกด แต่ว่า Big E ไม่ยอม แล้วก็ใส่ Big Ending กดนับสามไปนะครับ ส่งผลให้ Big E เนี่ยเข้าร่วม Money in the Bank ตัดภาพมาที่เซมิเซนให้สัมภาษณ์นะครับ ก่อนที่จะถูกถามเนี่ยเซมิเซนชิงพูดก่อน เซมิเซนบอกว่าก่อนจะถามเนี่ยฉันขอพูดอะไรสักอย่าง ตอนแรกเนี่ยฉันคิดว่าโลกใบนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความวุ่นวายและสับสน แต่หลังจากที่ฉันเอาชนะเควินโอเว่นได้แล้วเนี่ยฉันก็มองเห็น ฉันมองเห็นกฎระเบียบคำสั่งทุกๆอย่างที่ควรจะมี ตอนนี้เนี่ยฉันมองหาการตัดสินใจที่ดี เอาล่ะ คุณมีอะไรอยากจะถามคุณถามผมมาได้เลย เซมิเซนก็ถูกถามนะครับว่ารู้สึกยังไงที่จะต้องเจอกับเควินโอเว่นอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าเพื่อหาผู้เข้าร่วมท้าชิง Money in the Bank นะครับ เซมิเซนบอกว่าอะไรนะ เธอพูดว่าอะไรนะ หลังจากที่ฉันเอาชนะหมอนั่นได้แล้ว ทุกอย่างมันควรจะจบลง ฉันไม่ควรที่จะเจอหมอนั่นอีกทำไมทำไมทุกคนจะต้องทำกับฉันแบบนี้ชชีวิตฉันทำไมมันจะต้องเจอแต่เรื่องแย่ๆ หลังจากสัมภาษณ์เสร็จนะครับเซมิเซนก็เข้ามาหาอดัมเพียส เซมิเซนบอกว่าอดัมอดัมอดัม ฉันเพิ่งจะเอาชนะเควินโอเว่นมาทำไมฉันจะต้องมาเจอกับเขาอีกรอบหนึ่งเพื่อเข้าสู่ Money the Bank ทำไมนายไม่ให้ฉันเข้าไปเลยในเมื่อฉันชนะเขาไปแล้วแล้วนายก็แค่ ให้ให้ฉันเซ็นสัญญาก็ได้นี่อดัมเพียสบอกว่าสิ่งเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้น คุณจะต้องสู้กับเควินโอเว่นเพื่อคัดเลือกในอาทิตย์หน้า และให้เพื่อมันพิเศษอีกหน่อย พวกคุณจะเจอกันในแมตช์ของ Last Man Standing เซมิเซก็หงุดหงิดวุ่นวายนะครับ แล้วก็ พูดกับอดัมเพียสบอกว่า ฉันจะบอกนายอย่าง นายกำลังเล่นกับเกมที่อันตรายที่สุด ไม่ไม่ ไม่ใช่ฉัน นายกำลังเล่นอยู่กับเวรกรรม แต่ภาพมาที่ซอนยาดิเวลนะครับ ซอนยาดิเวลออกมาประกาศคนที่จะเข้าร่วม Money in the Bank อย่างเป็นทางการคนแรกของ SmackDown ก็คือคาเมล่านะครับ แล้วก็คาเมล่าเนี่ยเปิดตัวออกมา คาเมล่าบอกว่าขอขอบคุณจริงๆที่คุณเลือกฉัน ฉันเนี่ยเป็นแชมป์ Money in the Bank สอง สมัย รวมทั้งยังเป็นสาวที่สวยที่สุดใน wwe อีกด้วย ลิฟมอร์แกนเปิดตัวออกมานะครับ มอร์แกนบอกว่า เดี๋ยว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 ขอฉันทำความเข้าใจหน่อยนะ เธอเคลมตัวเองว่าเธอเป็นคนที่สวยที่สุดใน wwe เนี่ยนะ ฉันเอาชนะเธอไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะงั้นเนี่ย ในความเป็นจริงฉันเหมาะสมที่จะเข้าร่วม Money in the Bank มากกว่าคาเมล่าด้วยซ้ำ คาเมล่านะครับ มองหัวจรดเท้าของลิฟมอร์แกนนะครับ แล้วก็พูดขึ้นว่าโถถังกะละมังตั้งเด เธอดูหุ่นที่ perfect ของฉันซะก่อน แล้วก็กลับไปชะโงกดูเงาของตัวเอง เธอกับฉันเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้ ลิฟมอร์แกนชกหน้าคาเมล่าไปนะครับ ก่อนที่ซอนยาดิเวลจะเข้ามาแยก ซอนยาบอกว่ามอร์แกน ถ้าเธอคิดว่าเธอเหมาะสม ก็พิสูจน์มัน ถ้าเธอเอาชนะคาเมล่าได้ในคืนนี้ เธอจะได้เข้าร่วม Money in the Bank เท่ากับว่าคาเมล่าเนี่ยได้เข้าไปแล้วแน่ๆหนึ่งคนนะครับ จากการประกาศ แต่ว่าลิฟมอร์แกนเนี่ยต้องเอาชนะคาเมล่าก่อนถึงจะได้เข้าร่วม Money in the Bank คู่ที่ สาม ครับ หาผู้เข้าร่วม Money in the Bank ลิฟมอร์แกนเจอคาเมล่า แมตช์นี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเหมือนเดิมนะครับ มีผ้า มีท่าเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ในจังหวะที่ดีที่สุดเนี่ยคือตอนที่ลิฟมอร์แกนครับกระโดดใส่ facebuster เป็นจังหวะที่ดีแบบที่ผมไม่คิดว่าจะมา คืออยู่ดีๆก็มาแล้วก็ใส่ เฮ้ย รู้สึกว่าจังหวะเนี้ยดีน่าสนใจนะครับ แต่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ ตอนจบเนี่ยคาเมล่าจะเกี่ยวคอครับ แต่ว่าลิฟมอร์แกนพลิกมารวบกดนับสามชนะไป เท่ากับว่าฝั่ง SmackDown เนี่ยได้คนเข้าร่วมฝั่งหญิงสองคนแล้วนะครับ ก็คือคาเมล่าแล้วก็ลิฟมอร์แกนนั่นเอง แต่ภาพมาคู่ที่สี่ครับดอฟซิกเลอร์เจอจิมมี่อูโซ ตัวแมตช์สนุกไม่แย่เลยนะครับ เพราะคู่นี้เนี่ยเพิ่งเจอกันครั้งแรกในช่วงนี้ นี่ถือว่าเป็นแมตช์ใหม่แมตช์แรกในรายการเลยนะครับ ซึ่งแมตช์สามแมตช์ก่อนหน้านี้เป็นแมตช์เก่าทั้งสิ้นนะครับ พวกเขาปล้ำกันมาหลายสัปดาห์และแมตช์นี้คือแมตช์ใหม่เพียงแมตช์เดียวใน SmackDown สัปดาห์นี้นะครับ ทั้งคู่เนี่ยปล้ำกันเร็วสนุกดี ความเร็วดีเทคนิคดีนะครับ แต่ว่าในด้านของดอฟซิกเลอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเสียดายไปสักนิดหนึ่งนะครับ ท่าซิกแซกของเจ้าตัวเนี่ยซึ่งเป็นท่าไม้ตายด้วยนะครับ สมัยนี้เนี่ยโดน kick out ง่ายเหลือเกิน คือเป็นท่าไม้ตายที่ไม่เคยกดใครได้เลย ในด้านของจิมมี่นะครับ การปล้ำเนี่ยฟอร์มการปล้ำก็ดีครับ ไม่แย่เท่าไหร่ แต่เสียตรงที่ว่าแมตช์เนี้ยมันจบง่ายไป จิมมี่อูโซเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ superkick แรงขนาดนั้นนะครับ แต่พอมาใส่ทีเดียวแล้วชนะเลยเนี่ย มันทำให้ดูแปลกๆไปสักนิดนึงนะครับ ตอนจบเนี่ยดอฟรวบกดจิมมี่ครับ แต่พอแยกกันแล้วเนี่ยจิมมี่ก็ใส่ superkick ปลายคางกดนับสามไป หลังจากจบแมตช์นะครับจิมมี่อูโซเข้ามาเจอโรมันเรนที่รอเปิดตัวอยู่ ก็จะออกมาพร้อมกันนะครับ แต่ว่าพอลเฮแมนบอกว่ากลับไปพักผ่อนก่อนยังไม่ต้องออกมา แต่ภาพมาที่โรมันเรนแล้วก็พอลเฮแมนนะครับ เปิดตัวออกมาหน้าเวที พอลเฮแมนบอกว่าทุกๆท่าน ผมมีเรื่องที่จะพูด แต่นั่นมันไม่สำคัญเท่ากับการให้ความเคารพในตัวท่านหัวหน้าเผ่า ท่านเอาชนะทุกคนมาหมดแล้ว ทั้ง เค โอ เดนิเอลไบรอัน เอดและยังเป็นคนที่ดับอนาคตในสายอาชีพของเดนิเอลไบรอัน เซซาโรก็จอดไปแล้ว เรมิสเตริโอผู้ที่กำลังให้ความเคารพท่านหัวหน้าเผ่าจากโรงพยาบาล ด้วยความยิ่งใหญ่นี้ท่านหัวหน้าเผ่าจะมีบัญชาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆไปตลอดกาล ถ้าผู้ใดขัดขืน ท่านหัวหน้าเผ่าจะจัดการทุกคนจนไม่เหลือใคร ในตอนที่โรมันเรนกำลังจะพูดนะครับ เอ็ดเปิดตัวออกมาอัดโรมันเรนครับ กลิ้งลงไปก่อนที่จิมมี่อูโซเนี่ยจะออกมาช่วย แต่ว่าก็โดนเอ็ดอัดไปด้วยคนหนึ่งนะครับ ตอนจบเนี่ยเอ็ดบอกว่ามึงจะเก๋าไปถึงไหนกูมาแล้วไอสัตว์นะครับผม สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรก เซธโรลินนะครับต้องการที่จะ ชิงแชมป์ Universal Champion จากโรมันเรน นะครับผมเหตุการณ์ที่สอง Big E ครับเป็นผู้ที่เข้าร่วม Money the Bank ของฝั่ง SmackDown คนแรกนะครับของฝั่งชาย เหตุการณ์ที่สามนะครับเซมิเซนจะเจอกับเควินโอเว่นในสัปดาห์หน้าในแมตช์แบบ Last Man Standing นะครับผมเหตุการณ์ที่สี่ ลิฟมอร์แกนครับแล้วก็คาเมล่าได้เข้าร่วม Money in the Bank เป็นผู้หญิงสองคนที่ได้เข้าร่วม Money in the Bank เหลืออีกสองสำหรับ SmackDown นะครับเหตุการณ์ที่ห้าเอดกลับมาแล้วครับกลับมาอัดโรมันเรนแล้วก็ จิมมี่อูโซกองไปนะครับทั้งคู่เนี่ยดูท่าจะมีเรื่องราวในการชิงแชมป์กันต่อไปหลังจากนี้ นะครับผมสรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน แมตช์แรกนะครับเซซาโรเบียนก้าบีแลเจอเซธโรลินแล้วก็เบลลี่ เซธโรลินแล้วก็เบลลี่เอาชนะไปได้ครับคู่ที่สองหาผู้เข้าร่วม Money in the Bank นะครับ Big E เจอ Apollo Crews Big E สามารถเอาชนะไปได้ครับคู่ที่สามหาผู้เข้าร่วม Money in the Bank ฝั่งหญิงลิฟมอร์แกนเจอคาเมล่านะครับลิฟมอร์แกนเอาชนะไปได้ทำให้คาเมล่าแล้วก็ลิฟมอร์แกนเนี่ยอยู่ใน Money in the Bank แล้วก็คู่ที่สี่ครับดอฟซิกเลอร์เจอเจมี่อูโซ จิมมี่อูโซเอาชนะไปได้นะครับใน SmackDown เนี่ยมีสี่แมตช์วันนี้นะครับ แต่ว่าสามแมตช์แรกเนี่ยเป็นแมตช์ที่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับคือปล้ำซ้ำนั่นแหละ มีบทสัมภาษณ์เขียนออกมานะครับว่าเหตุผลที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยช่วงนี้เนี่ยใช้แมตช์ซ้ำบ่อย เป็นเพราะว่าวินแบ็กแมนครับคิดว่าคนดูเนี่ยไม่ได้ตามดู ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทุกสัปดาห์ ดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องปล้ำซ้ำกันหลายๆสัปดาห์หน่อยเผื่อคนที่ไม่ได้ดู นะครับสมมติสมมุติว่าคุณไม่ได้ดูสัปดาห์แรกคุณก็จะไปดูสัปดาห์ที่สองซึ่งคุณก็จะได้เห็นแมตช์เดียวกันนะครับแต่วินแบ็กแมนไม่ได้คิดถึงคนที่ตามดูทุกๆสัปดาห์ว่าคนดูเหล่านี้จะต้องเห็นแมตช์เดิมซ้ำๆ สามสี่ สัปดาห์แล้วก็ไปเจอกันในศึกใหญ่แล้วก็ยังไม่จบแล้วก็มาเจอกันในศึกเล็กอีก สามสี่ สัปดาห์ กว่าจะเปลี่ยนคู่ มันมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะครับอย่าง SmackDown เนี่ยตอนนี้เนี่ยสัปดาห์นี้ไม่มีนักมวยปล้ำหน้าใหม่ขึ้นมาได้ปล้ำเลย นะครับสี่คู่สิบคนเนี่ย มีหน้าใหม่ที่ได้ขึ้นมาปล้ำก็คือดอฟซิกเลอร์กับจิมมี่อูโซนะครับที่เหลือเนี่ยเป็นตัวเก่าจากสัปดาห์ที่แล้วหมดเลย นะครับบิ๊กอีอพอลโลครูซลิฟมอร์แกนคาเมล่า เซธโรลินเซซาโล เบลลี่เบียนกานะครับเป็นตัวเก่าหมดเลยจากสัปดาห์ที่แล้วไม่มีที่ให้กับนักมวยปล้ำคนใหม่ขึ้นมาเลย นะครับผมแล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ผมไม่ได้พูดในสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องราวของชินสเกะนากามุระ นะครับเจ้าตัวเนี่ยได้มงกุฎแล้วนะฮะแล้วก็เหมือนกับ SmackDown เนี่ยไม่รู้จะทำอะไรกับพี่แกก็เลยออกมาแค่ให้จัดพิธีการมอบมงกุฎ แล้วก็หายไป แค่นั้นเลยนะครับไม่มีอะไรเลยไม่มีการมีคนมาท้าไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้นออกมามอบเปิดเพลงแล้วก็จบ นะครับผมยังไงใครที่ฟังมาถึงตอนนี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ